เอ๊ะ พักหลังมานี่คนดูน้อยลง แต่คนดูคลิป short มากขึ้น หรืออยากไปทำชอบคลิป short ดีวะ แต่อวตารนี่ก็ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ เอ๊ะ เฮ้ย อืม มาเลย มาเลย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  เฮ้ยเฮ้ย อ่า ไปทางไหน ไปทางไหนเหรอมั้ง อ่าไป ลุยด่านตอนมืด มีระเบิดแล้ววะระแวง ไม่มีเฮ้ย วิ่งยาวๆ ให้เราไปทางไหนทางนี้ปะหรือทางไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ต่อ ทางนี้เหรอ ทางนี้มันตันอ๋อ ขึ้นได้ นึกว่าจะตันเดี๋ยว สามตัวโอเค เก็บใกล้ๆก่อน โอเค ที่เห็นไอ้ ไอ้ค่าไอ้เงิน เอ็กซ์ พี นี่มันไม่ไม่ค่อยขึ้นในในแบบคือผมเล่นไปแล้วนะด่านเนี้ย แล้ว ประเด็นคือ อัดมาแล้วไฟล์เสียงไม่ไม่ติดก็เลย ต้อง ลบและอัดใหม่ เอาแม่งก่อนเลยไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ย เตลคิว เดี๋ยวนะ อุ้ย หันหลัง เกาะว่ะ ตาม เก็บ แม่งซะ แจ๋ว ดูรอบๆไม่มีนะเอ๊ะ ไอ้ตรงนั้นขึ้นทำไมขึ้นได้ เฮ้ยโดด ขึ้นมา ขึ้น ขึ้นมาทำไมอ่ะ รู้ว่าขึ้นได้แต่ขึ้นมาทำไม ขึ้นสงสัยขึ้นมายิงพวกนี้มั้ง ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีอะไร เฮ้ย ไปได้ปะ ไม่ใช่ โอเค เอางี้ ผมจะไม่แวะ ผมจะดำเนินเรื่องให้เร็วที่สุด เท่าที่ จะพอทำได้ จะไม่จะแวะให้น้อยลง เพราะ ขี้เกียจแวะ รู้สึกเกมกำลังมัน โอเค ขึ้นมาไม่มีอะไร ลง ไม่มีก็ลง ไปทางน้ำ ขึ้นทางนี้ใช่ไหม ลืมแล้ว เล่นไปไม่นานนี่เอง ลืมแล้ว โอเค ใส่วะ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ไม่มีเลย ดับ แหม อยู่ซะสูงเลยนะพระคุณ ไปทางนี้ได้ปะ ข้ามไม่ได้ โอเค ช่างมัน ไปทางนี้ ขึ้นขอนไม้ก็ได้ เฮ้ย เอาแกะ อะ สามตัว ฮึบ เล่นมันก่อน เฮ้ย อืม เออ เอาไอ้เมื่อกี้มันสตันเหรอวะ โดนสกัดขาล้มแล้วสตันเลยเหรอ โอเค ตรงนี้ทางที่เรามา ไปกันยาวๆครับท่านผู้ชม ไม่มีนะ มีไหม ส่องก่อน ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้เหมือนจะขึ้นได้นะ ขึ้นไป ทำไม แล้วตรงนั้นไปทำอะไร ตรงนั้นน่าจะทางตัน เพราะไม่มีทางให้ขึ้น ตาย ไม่ทันหรอกน้อง เฮ้ย มีมากกว่าหนึ่งนี่หว่า เฮ้ย มีคนเห็น ไหนอะ คุณเห็นผมจากไหนครับ ผมไม่เห็นผมหรอก เพราะผมอยู่ในความมืด หนึ่งตัว ยิงไม่ได้ ปึ๊บ สองตัว เอ้า เชี่ย โอ้ย ลงดิ ลงดิ เพื่อน เพื่อนลง เพื่อนลง เอ้า เฮ้ย เอ้า เราไม่ลงแล้วพี่ โดดอีก อุ้ย เล่นระเบิดเหรอ อืม อืม ดับแม่งก่อน อืม อืม ใส่ท่าไปหนึ่งที เรียนรู้มาแล้ว เรียนรู้ด้วยการกดมั่วๆ โอเค เราไปเตอโอ้โห เจ็บเนี่ย เอ้ย อ้าว ล่วง ยิงกูซะพุ่นเลยนะ โดด ยึบ เอาเลือด ขึ้นไป ขึ้นไป อ้าว อ๋อ ตรงนี้ให้สู้กับหุ่น เดี๋ยวจะมีหุ่นมาทำร้าย ไอ้ทำลาย ทำร้ายอะไรวะ ทำลายไอ้ต้นไม้ของเรา ต้นไม้อะไรวะลืม ตอนนี้ที่เห็นมันเยอะๆคือผมมัวแต่สู้กับหุ่น แล้วลืมเก็บเลยคิดว่ามันจะให้ไปต่อด่าน เกมมันจะดำเนินการต่อเปล่า สู้กับหุ่นเสร็จแม่งจัดจบเลย งงมากเลยตอนนั้น ขอไล่เกมให้หมดก่อนนะ โอเค เดินดูรอบๆแต่เออตอนนั้นมันดูไม่ได้ดูรอบๆเลยมีอะไรบ้าง คร่าวๆคงไม่มีละ โอเค เก็บเลือด อ่า แต่เลือดเราเดินเข้าใกล้ๆต้นไม้ แล้วก็ดูคัตซีน เนี่ยตอนแรกนึกว่าจบแล้ว เดี๋ยวมาแค่ได้จบแล้ว อืม มีออร่า อยู่ๆก็มีออร่า เออ
They say the warrior would be the first to awaken the beast within, and that the beast would grow in him and destroy him unless he destroyed it first. Prophecy says that if the beast should destroy him, it would spread and grow amongst the people like a plague, turning thousands into one breathing beast of hate and intolerance, seeking one thing: blood for blood. Prophecy says, if the beast should destroy the warrior, he would be the first to spread the plague amongst the people. And the people would come to live in a world of darkness that never knew the light of day.
แต่คุณจะเป็นแสงให้กับเขา ในยามที่มืดมิด ก่อนจะมาเป็นแสงกูว่ากูต้องโดนแสงจากกระสุนกระทืบก่อน สองตัว เปรตเอ้ย ฮึบ เล่นมันทีละตัว เฮ้ย ฮึบ เจาะมันเล่นๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันยิงมันยิง เจาะมันเล่นๆฮึบ เอา มาดิวะมาดิวะงัดหัว นอนไปแล้วหนึ่ง มาเข้ามา เจาะไปเล่นๆ รอบนั้นกูหัวกับมึงรอบนี้กูจะไม่หัวกับมึงตรงๆ โอ๊ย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  เจาะไปเล่นๆสองเจอ ฮึบหลบ ฮึบหลบมาดีมาดีโอ๊ยยิง อืมฮึบหลบ เจาะไปเล่นๆ ฮึบหลบ เฮ้ยเอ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 ้ย เจาะไปเล่นๆ พังละพังละมันพังละเจาะไปอีกทีคราวนี้ จุ๊บหลบ ถอด อืม เรียบร้อยจบ เนี่ยแค่นี้แหละ จบใจพวกขี้อ่ะ